มัง อะหะมาทะเลนะตัง สังโฆ สุเขตา ภยาติเขตสัญญิโต โย ทิฏฐาสันโต สุขตานุโพธโก โลลาปะหีโน อริโยสุเมธโส วันทามิสังฆัง อะหะมาทะเลนะตัง อิเจ
วะเมกันตวิ
ปูชเนยยกัง วาตุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสาปุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทัง
ตถา
คโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโม
ยะเต
สิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปรินิพานิโกสัมทาคามีสุขตัปปเวทิโต ม